บทที่ สามสิบสาม คริสตัลสีม่วงนี่คืออะไรกันแน่ แล้วเงาที่แฝงเจตนาร้ายนั้นคืออะไรกัน มันเกี่ยวข้องกับการที่จุดกลายพันธุ์ของฉันหายไปหรือเปล่า สวีชิงไม่เข้าใจขณะที่เขากำลังพึมพำกับตัวเองและวิเคราะห์ หัวหน้าเล่และสหายของเขาก็กลับมาทีละคน ทุกคนมองดูสวีชิงขณะที่พวกเขาเดินผ่านไป สวีชิงรวบรวมความคิดของเขาและมีประกายแวววาวในดวงตา ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเช่นไรมันก็ไม่สำคัญอะไรในตอนนี้ หลังจากพักฟื้นแล้วก็ถึงคราวของเขาที่จะต่อสู้รอบต่อไป สวีชิงยืนขึ้นและเช็ดแท่งเหล็กเมื่อแสงเย็นกลับมาเขาก็รีบออกไปทันทีที่ไม้กางเขนผ่านเขาไป ความเร็วของเขารวดเร็วมากและเขาก็เข้าใกล้ฝูงหมาป่าที่ไล่ตามมาทันที หลังจากนั้นเสียงการต่อสู้และเสียงกรีดร้องที่นองเลือดก็ปะปนกัน ภายใต้แสงระยิบระยับของพระอาทิตย์ตกทำให้เขาซึ่งเป็นผู้รอดชีวิตหนึ่งเดียวจากการเปิดดวงตาของเทพเจ้าและฝน โลหิต ได้แสดงความสามารถที่ได้รับการขัดเกลาจากอุปสรรคนั้นมากยิ่งขึ้น คราวนี้เขายื้อเวลาต่อไปได้อีกนาน เวลาผ่านไปอย่างช้าๆพร้อมกับการล่าถอยอย่างไม่หยุดหย่อนและการต่อสู้แบบหมุนเวียนของทีมทันเดอร์ ในเวลานี้ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าตกลงไปในเขตต้องห้ามแล้วกลางคืนที่นี่พระจันทร์นวลแสงก็ลอยขึ้นสูง แต่ทว่าเสียงของการต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไป สิ่งนี้กินเวลาจนกระทั่ง ความอ่อนล้าของพวกเขาถึงขีดสุดและยาเม็ดสีขาวทั้งหมดก็ถูกกินจนหมด เมื่อความเข้มข้นของสิ่งผิดปกติในร่างกายของพวกเขากำลังจะถึงจุดวิกฤต รุ่งอรุณก็มาถึงพอดี ในที่สุดฝูงหมาป่าก็เริ่มล่าถอย หลังจากแสงแรกของพระอาทิตย์ยามเช้าโปรยปราย หมาป่าเกล็ดดำตัวสุดท้ายในป่าเขตต้องห้ามมองดูพวกเขาอย่างเหนื่อยล้าและหายไปในระยะไกล สภาพแวดล้อมของพวกเขาเงียบลงอย่างช้าๆ ในขณะนี้พวกเขาทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยชั้นเลือดหนาและนอนหอบอยู่บนพื้น สวีชิงก็ไม่มีข้อยกเว้นแม้จะมีพลังฟื้นฟูจากคริสตัลสีม่วง ทว่าความตึงเครียดทางจิตใจยังคงทำให้ร่างกายของเขาอ่อนล้าเกินกว่าจะเปรียบเทียบได้ ในที่สุด พวกเราก็รอด ที่ด้านข้างลั่วหยาพึมพำและพยายามลุกขึ้นนั่งเมื่อเธอมองไปที่สวีชิงเธอก็พูดเบาๆ ขอบคุณนะ ผีร้ายก็หอบและยกนิ้วให้กับสวีชิงในช่วงกลางคืนของการต่อสู้ระยะเวลารอบของสวีชิงเกินกว่าหัวหน้าเล่และไม้กางเขนเสียอีกอาจกล่าวได้ว่าหากไม่มีเขาหนึ่งในทุกคนอาจกลายพันธุ์ไปแล้วก่อนที่ฝูงหมาป่าจะล่าถอย ตอนนี้สวีชิงนอนมองดูท้องฟ้าเขาเหนื่อยแต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกสงสัยอย่างสุดซึ้งจากก้นบึ้งของหัวใจ อัตราการสะสมของสิ่งผิดปกติในร่างกายของเขาช้าลงมากเมื่อเทียบกับเมื่อก่อน มันทำให้เขารู้สึกราวกับว่าในบางครั้งสิ่งผิดปกติในร่างกายของเขาหายไปเอง ในขณะที่ทุกคนกำลังพักผ่อนหัวหน้าเล่ก็ขมวดคิ้วพลางคิดสายตาที่จริงจังของเขากวาดไปทั่วทุกคน ก่อนที่เขาจะพูดด้วยเสียงแหบแห้งว่า เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแน่ การติดตามอย่างต่อเนื่องของหมาป่าเกล็ดดำดูเหมือน ว่ามีบางอย่างดึงดูดพวกมันดังนั้นพวกนายจงนำวัตถุภายนอกที่ได้รับในช่วงเวลานี้ออกมา ให้ฉันตรวจสอบอย่างระมัดระวังฉันสงสัยว่ามีบางอย่าง หรือบางคนเป็นสาเหตุของเรื่องนี้ เมื่อฟังคำพูดของหัวหน้าเล่คนอื่นๆก็คิดว่ามันน่าสงสัยเช่นกันดังนั้นพวกเขาทั้งหมดจึงเริ่มหยิบของออกมาอย่างต่อเนื่องและเริ่มตรวจสอบ มีบางอย่างจุดประกายสำหรับสวีชิง เช่นกันในขณะที่เขากำลังพิจารณาว่าเหตุผลเบื้องหลังนี้อาจเป็นแผ่นโลหะในกระเป๋าของมาเหลียนหรือไม่ ทันใดนั้นลั่วหยาที่อยู่ข้างๆก็ส่งเสียงร้องอย่างประหลาดใจและชี้ไปที่ผีร้าย ในบรรดาสิ่งของที่ผีร้ายได้รับมาในช่วงนี้คือกล่องไม้ กล่องไม้เก่าๆและดูเหมือนจะสึกกร่อนในตัวเอง นอกจากนี้ยังมีกลิ่นหอมจางๆเล็ดลอดออกมาจากมัน เนื่องจากมันผสมกับกลิ่นจากในป่าของเขตต้องห้ามถ้าพวกเขาไม่ได้ดมใกล้ๆมันก็ยากที่จะแยกแยะ สิ่งนี้กัดกร่อนด้วยตัวมันเองได้อย่างไร ผีร้ายรู้สึกงุนงง หัวหน้าเล่ก้าวไปข้างหน้าทันทีและหยิบกล่องไม้ก่อนจะส่งต่อให้ลั่วหยา เธอสูดกลิ่นอย่างระมัดระวังและพยักหน้าด้วยสีหน้าไม่พอใจ นายได้สิ่งนี้มาอย่างไร หัวหน้าเล่มองไปที่ผีร้าย ฉันซื้อมันในวันที่ฉันกลับมาที่แคมป์จากคนขายริมถนนคนหนึ่ง มันน่าจะมีผลในการไล่แมลงด้วย ผีร้ายเกาหัวพลางกล่าว สิ่งนี้ทำมาจากมูลของกระต่ายผีเสื้อ เมื่อสัมผัสกับโลกภายนอกมันจะจุดประกายในตัวเองและดึงดูดสิ่งมีชีวิตประเภทเกล็ด หมาป่าเกล็ดดำก็ถือเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทมีเกล็ดเช่นกัน ลู่หยามองไปที่ผีร้ายและพูดช้าๆ ในขณะที่ผีร้ายตกตะลึง ทันใดนั้นบรรยากาศโดยรอบของพวกเขาดูเหมือนจะกลายเป็นน้ำแข็ง แม้แต่สวีชิงก็หรี่ตาลงหลังจากนั้นไม่นานหัวหน้าเล่ก็ส่ายหัว ผีร้ายถูกหลอกแล้วคิดว่าอีกฝ่ายตั้งใจวางกับดักพวกเราในที่ตั้งแคมป์ก่อน มันเป็นเรื่องง่ายที่จะจินตนาการว่าเป็นทีมเงา โลหิต ไม้กางเขนพูดอย่างเย็นชาจากด้านข้าง การที่ทีมเงาโลหิตวางกับดักเช่นนี้คงคิดว่าพวกเราคงหนีรอดยากและตอนนี้เราก็ไม่อยู่ในสภาพที่ดีเสียด้วย ลู่หยาลังเล ถ้าอย่างนั้นเราจะไปต่อที่จุดเก็บเกี่ยวและทำภารกิจให้สำเร็จ หรือว่าเราจะถอนตัวตรงจุดนี้ดี ทุกคนคิดว่าอย่างไร หัวหน้าเล่เงยหน้าขึ้นและจ้องมองไปยังสถานที่ห่างไกลในขณะที่เขาถามช้าๆ สวีชิงดูครุ่นคิดแต่ไม่ได้พูดคนอื่นๆก็สบตากันในที่สุดก็เป็นไม้กางเขนก็พูดด้วยความยากลำบาก หัวหน้าเราอยู่ไม่ไกลจากจุดเก็บเกี่ยวของเราแล้ว และครั้งนี้ถ้าเรากลับไปมือเปล่า ทุกคนคงจะสูญเสียมากเกินไป หัวหน้าเล่นิ่งเงียบในขณะที่เขามองดูผีร้ายและลั่วหยา ผีร้ายก้มหัวลงด้วยความรู้สึกผิด ในขณะที่ลั่วหยาดูไม่เต็มใจหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ถอนหายใจออกมาเบาๆ เดินหน้าต่อไปเมื่อเราไปถึงจุดเก็บเกี่ยวจงพยายามเก็บมันให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลังจากนั้นทุกคนจะแยกย้ายกันไปใช้เส้นทางอื่น ทุกคนจะออกไปตามลำพังและกลับไปพบกันที่แคมป์ หัวหน้าเล่ตัดสินใจขั้นสุดท้ายหลังจากพักฟื้นช่วงเวลาหนึ่งทุกคนก็เดินทางต่อไปอีกครั้งภายในป่าของเขตต้องห้าม ระหว่างทางสวีชิงเดินเข้าไปใกล้กับลั่วหยาจากนั้นเขาก็หยิบอำพันที่เขาได้รับจากอ้วนซานออกมาและขอคำแนะนำจากเธอว่าวัตถุนั้นคืออะไร เมื่อเห็นอำพันลั่วหยาก็รู้สึกประหลาดใจเธอหยิบมันขึ้นมาและตรวจสอบอย่างระมัดระวังก่อนที่จะบอกว่าสิ่งของนั้นเป็นเหล็กในของแมงป่องหน้าผี แมงป่องตัวนี้มีพิษแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพิษของมันจะไม่สามารถทำให้เป็นกลางได้ นอกจากนี้ยังมีสรรพคุณทางยาที่ดีอีกด้วยหลังจากถูกใช้งานพิษมันอาจทำให้ศักยภาพของร่างกายของผู้ใช้ปะทุขึ้นในทันที แต่ก็ไม่สามารถคงอยู่ได้นานหลังจากการปะทุพิษจำเป็นต้องถูกล้างออกทันที ดังนั้นมันจึงถูกเลี้ยงโดยคนบางกลุ่มและมีมูลค่ามากพอสมควร บทที่ สามสิบสี่ สวีชิงนึกขึ้นได้ขอบคุณเธอและเก็บมันไว้ หลังจากนั้นทุกคนยังคงระแวดระวังและในขณะที่สังเกตสภาพแวดล้อมอย่างใกล้ชิด พวกเขาก็พุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูง เพียงแต่ว่าครั้งนี้พวกเขาเงียบไปตลอดทางมากกว่าครั้งก่อนๆ บางทีอาจเป็นเพราะการปรากฏตัวของหมาป่าเกล็ดดำเมื่อวานนี้ สัตว์ดุร้ายส่วนใหญ่ในบริเวณนี้จึงแยกย้ายกันไป ระหว่างทางทีมทันเดอร์ไม่พบอันตรายใดๆดังนั้นหลังจากสองชั่วโมงในที่สุดพวกเขาก็มาถึงทางแยกระหว่างพื้นที่ด้านนอกและส่วนลึกของเขตหวงห้าม ภูมิทัศน์ที่นี่ไม่เพียงเป็นป่า แต่มีเนินเขาและลำธารบ้างแต่ทว่าลำธารเป็นสีดำและดื่มไม่ได้ และในที่ที่มีป่าทึบมีทางเดินซุ่มซ่อนไว้อยู่ราวกับมีถ้ำอยู่สุดทางซึ่งแท้จริงแล้วเป็นหุบเขาเล็กๆ เมื่อสวีชิงและคนอื่นๆเดินเข้าไปในหุบเขาสิ่งที่ดึงดูดสายตาของเขาดูเหมือนจะเป็นอีกโลกหนึ่ง ด้านบนนี้ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์หนาทึบที่ขึ้นอยู่รอบๆเหมือนหลังคาแสงแดดไม่สามารถส่องลงมาได้เต็มที่ และไม่มีต้นไม้ใหญ่อยู่ในนั้นมีเพียงดอกไม้และต้นไม้อยู่ทั่วไป ดอกไม้ขนาดเท่ากำปั้นหลากสีสันเต็มหุบเขา พร้อมด้วยหญ้าจำนวนมากที่เปล่งแสงคริสตัลสีฟ้าและแต่ละต้นมีเจ็ดใบ แสงที่เปล่งออกมานั้นเหมือนดวงดาว ทำให้หุบเขาที่เงียบสงบดูเหมือนจะกลายเป็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่เงียบสงบ ซึ่งมีความงามที่ไม่เหมือนใคร นี่คือจุดเลือกที่ทีมทันเดอร์เคยค้นพบ และทุกจุดเลือกนั้นเป็นความลับสุดยอดและเป็นรากฐานของการอยู่รอดของทีม หลังจากมาถึงที่นี่เนื่องจากการเลือกต้องใช้เทคนิคพิเศษ พวกเขาจึงไม่ให้สวีชิงมีส่วนร่วม แต่แยกย้ายกันไปเก็บด้วยตัวเอง ซึ่งเร็วกว่าและเสียน้อยกว่า สวีชิงให้ความสนใจกับกลยุทธ์ของพวกเขาและไม่ได้เข้าร่วมอย่างแข็งขัน แต่นั่งขัดสมาธิและพึมพำอย่างเงียบๆ หลังจากการสู้รบเมื่อวานนี้เขาพบว่าการฝึกฝนของเขาดูเหมือนจะดีขึ้นมากอย่างต่อเนื่อง และตอนนี้เขามาถึงจุดสำคัญของการทะลวงแดนแล้ว เพื่อให้มีความสามารถที่ดีขึ้นในการอยู่รอดในวิกฤตครั้งต่อไป สวีชิงไม่เสียเวลาแม้ว่าเขาจะอยู่ในพื้นที่หวงห้าม เขายังคงใช้ศิลปะภูเขาทะเลในร่างกายของเขาเพื่อดูดซับพลังงานที่จากรอบด้าน ด้วยการเกิดขึ้นของการฝึกจิตลมก็พัดขึ้นในหุบเขา หัวหน้าทีมเล่มองไปที่สวีชิงและไม่ได้พยายามหยุดอีกฝ่ายเพราะเขารู้ดีว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะถูกซุ่มโจมตีระหว่างทางกลับบ้าน ในเวลานี้การเติบโตของความแข็งแกร่งคือการรับประกันความอยู่รอด หลังจากนั้นไม่นานขณะที่พวกเขากำลังเก็บเกี่ยวสมุนไพร ร่างกายของสวีชิงก็ค่อยๆได้ยินเสียงตุ๊บๆ สิ่งสกปรกไหลล้นออกมาจากรูขุมขนในร่างกายของเขาละลายของเสียออกมาภายนอกและเมื่อผสมกับสิ่งสกปรกเนื้อและเลือดในร่างกายของเขาก็ดูดซับพลังงานที่อย่างรวดเร็ว ทุกสัดส่วนของร่างกายได้รับการหล่อเลี้ยงและแข็งแกร่งขึ้น จนกระทั่งเสียงนั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและเมื่อถึงขีดจำกัดมันก็หยุดกระทันหันและเสียงคำรามก็ดังออกมาจากจิตใจของสวีชิง เส้นเลือดในร่างกายของเขาพองตัวอยู่ใต้ผิวหนังทันที และในขณะนี้เนื้อและเลือดก็เต็มไปด้วยพลังมหาศาล ราวกับว่ามันมีสัมผัสได้ถึงความเร็วที่น่าอัศจรรย์มากกว่าเดิม สิ่งเหล่านี้กลายเป็นลมหายใจที่เฉียบคม แทรกซึมเข้าไปในร่างกายของเขาและพลังงานปราณที่ผันผวนภายนอกร่างกายของเขาก็กระจายไปทุกทิศทุกทาง ทะลวงขั้นฝึกฝนร่างกายระดับสาม สวีชิงลดศีรษะลงช้าๆและลืมตาขึ้น ไม่มีใครมองเห็นแสงสีม่วงที่หายวับไปในดวงตาของเขา แต่ทว่าแววตาของเขากลับไม่มีความสุข และถูกแทนที่ด้วยความสงสัยลึกๆในใจ สิ่งที่เขามองลงไปคือเงาของตัวเองภายใต้แสงแดดที่กระจัดกระจาย ตอนที่เขากำลังฝึกอยู่ตอนนี้เขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติอย่างเห็นได้ชัด พลังงานที่ที่เขาดูดซับหลังจากแยกออกจากกันโดยทักษะภูเขาทะเลส่วนที่บริสุทธิ์มาหล่อเลี้ยงทั้งร่างกาย และส่วนที่มีสิ่งแปลกปลอม ไม่ได้ไหลเข้าสู่แขนของเขาเพื่อสร้างการกลายพันธุ์ แต่ไหลเข้าสู่เงาของเขาเองซะงั้น ราวกับว่ามันเป็นเหมือนเงาที่กลืนกินส่วนที่แปลกปลอมนั่น หลังจากนั้นไม่นานสวีชิงก็ลุกขึ้นระงับความสงสัยทั้งหมดในส่วนลึกของหัวใจ เขามองไปที่ทีมเล่และคนอื่นๆที่กำลังจะเสร็จสิ้นการเก็บเกี่ยวสมุนไพร และมองออกไปไกลๆตามปลายหุบเขาไปจนถึงส่วนลึกของป่า ที่ไกลออกไปเขามองเห็นว่าดูเหมือนมีอาคารบางหลังตั้งอยู่ราวกับว่าเป็นวัดที่เชื่อมต่อกันแล้วรกร้างไปตามกาลเวลา เต็มไปด้วยบรรยากาศโบราณ นั่นคือสิ่งก่อสร้างที่หลงเหลือจากยุคที่ไม่มีใครรู้จัก มันยังเป็นจุดที่ไกลที่สุดที่พวกเรานักเก็บกวาดจะไปได้ ไม่มีทางที่จะข้ามไปได้แต่ถ้านายพบอันตรายใกล้ๆตรงจุดนั้น นายก็สามารถไปซ่อนที่นั่นได้เช่นกัน หัวหน้าทีมเล่ซึ่งเก็บส่วนแบ่งเสร็จแล้ว มาที่ด้านข้างของสวีชิงแล้วมองตามสายตาของเขาไปที่กลุ่มวัดพลางพูดช้าๆ เขตแดนหรือครับ สวีชิงพยักหน้าพลางถาม ถูกต้องบางคนบอกว่าในยุคนั้นสาเหตุของการสร้างเขตหวงห้ามนี้เป็นเพราะเทพเจ้ามองดูวิหารเหล่านี้ และยังมีคนเก็บกวาดที่สำรวจในอดีต ที่นั่นไม่มีอะไรเลยยกเว้นก้อนหินขนาดเล็กชนิดพิเศษที่ปรากฏขึ้นเป็นครั้งคราว หัวหน้าทีมเล่นำสมุนไพรเกาลัดม้ารวมไปถึงหญ้าเจ็ดใบที่เก็บมาส่วนหนึ่งแล้วใส่ไว้ในกระเป๋าหนังอีกใบ ทำไมหินนั่นมันถึงพิเศษล่ะครับ สวีชิงถามด้วยความสงสัย บดเป็นผงแล้วโรยลงบนรอยแผลเป็นที่ไม่ได้ก่อตัวขึ้นเป็นเวลานาน มันสามารถลบรอยแผลเป็นได้โดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆอย่างไรก็ตามมันไม่มีประโยชน์สำหรับพวกเรานักเก็บกวาด แต่บางครั้งเหล่าเศรษฐีก็ต้องการมัน หัวหน้าทีมเล่พูดจบก็มองไปที่ไม้กางเขนและคนอื่นๆ ในขณะนี้ไม้กางเขนผีร้ายและลั่วหยาทั้งหมดภายใต้การจัดการของหัวหน้าทีมเล่ ทุกคนหยิบส่วนหนึ่งออกมาและใส่ไว้ในกระเป๋าหนังที่หัวหน้าทีมเล่ถืออยู่ ในที่สุดหลังจากแบ่งสมุนไพรออกเป็นห้าส่วน หัวหน้าทีมเล่ก็มอบกระเป๋าหนังใบที่ห้าให้กับสวีชิง นี่เป็นของนายจากนี้ไปทุกคนจะแยกย้ายกันวิธีการนี้มีโอกาสสูงที่ทุกคนจะได้ออกไป หัวหน้าทีมเล่พูดจบมองไปที่สวีชิงและให้แผนที่อีกแผ่นแก่เขา ไอ้หนูสำหรับตัวฉันนั้นเป้าหมายใหญ่เกินไป มันต้องเป็นจุดสนใจของทีมเงาโลหิตและในฐานะหัวหน้า ฉันต้องปกป้องนายจงรีบออกไปและกลับไปที่ค่ายโดยเร็วที่สุดแล้วรอฉันอยู่ที่นั่น หัวหน้าทีมเล่พูดด้วยน้ำเสียงทุ้มทันทีที่กล่าวจบ เขาก็เดินออกจากหุบเขาและหายไปในพริบตาภายใต้การจ้องมองอย่างเงียบๆของเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆ สวีชิงต้องการพูดอะไรบางอย่างแต่ก่อนที่เขาจะพูดหัวหน้าทีมเล่ก็ได้จากไปแล้ว ไม้กางเขนตบที่ไหล่สวีชิงและจากไปเช่นกัน ในท้ายที่สุดผีร้ายและลั่วหยาทั้งคู่ต่างเล่าประสบการณ์ของพวกเขาให้สวีชิงฟังอย่างละเอียดและรีบจากไปเช่นกัน สวีชิงมองไปที่พวกเขาอย่างเงียบๆวางกระเป๋าสมุนไพรลงและมองกลับไปที่วัดในระยะไกล หลังจากนั้นครู่หนึ่งสวีชิงก็หมุนตัวหันหลังกลับหายใจเข้าลึกๆและควบฝีเท้าไปที่ทางเข้าของหุบเขา หลังจากถึงระดับที่สามของการฝึกร่างกายความเร็วของเขาก็เร็วขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด และเขาก็หายไปที่ทางเข้าในทันที ในป่าของเขตหวงห้ามสวีชิงเป็นเหมือนลิงที่ว่องไวบินไปมาตลอดเวลาเขาไม่ได้ไปตามเส้นทางที่เขาจากมา แต่อ้อมไปตามเครื่องหมายในแผนที่ จากประสบการณ์ที่เขาได้เรียนรู้ระหว่างทางมาที่นี่ เขาแยกความแตกต่างของวิกฤตและพบกับสัตว์ร้ายกลายพันธุ์สองสามตัวเป็นครั้งคราว และเขาก็จัดการพวกมันได้อย่างราบรื่น ในเวลาเดียวกันเขายังให้ความสนใจกับเงาของตัวเองภายใต้ดวงอาทิตย์หลายครั้ง และมีแสงสีแปลกๆแวบเข้ามาในดวงตาของเขา เขาได้ลองใช้มันแล้วไม่ว่าจะเป็นการดูดซับพลังงานชี่หรือการหายใจเข้าลึกๆสิ่งแปลกปลอมที่มีอยู่ในทุกสิ่ง หลังจากเข้าสู่ร่างกายของเขามันก็เหมือนกับที่เขารู้สึกเหมือนเมื่อตอนบุกทะลวงแดนผ่านก่อนหน้านี้ และสิ่งแปลกปลอมนั้นค่อยๆไหลเข้าสู่เงามืด บทที่ สามสิบห้า เมื่อคิดย้อนกลับไปรูปแบบดังกล่าวเริ่มปรากฏขึ้นหลังจากคริสตัลคลายความเย็น จนกระทั่งเขามาถึงระดับที่สามของทักษะทะเลและขุนเขา มันก็ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ เงาของเขาดูเหมือนจะกลายพันธุ์หลังจากที่คริสตัลสีม่วงกวาดเงาของหมาป่าเกล็ดดำออกไป ความแปลกประหลาดนี้ทำให้สวีชิงหรี่ตาลงช้าๆ เขาม้วนแขนเสื้อข้างซ้ายขึ้นและมองดูที่แขนของเขามีจุดกลายพันธุ์เพียงจุดเดียวและตอนนี้มันจางมากแล้วถ้าไม่สังเกตดูก็ยากที่จะเห็นร่องรอย ตามการพัฒนาแบบนี้สิ่งแปลกปลอมในร่างกายของเขาจะน้อยลงเรื่อยๆจนกว่าจะถึงระดับของความบริสุทธิ์และสมบูรณ์แบบไม่ใช่หรือ และความสมบูรณ์แบบแบบนี้ สวีชิงเคยเห็นมันสลักบนป้ายไม้ไผ่เฉพาะผู้ที่มีสถานะสูงส่งอย่างยิ่งในต้นกำเนิดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ในดินแดนหวังกูเท่านั้นที่สามารถเพลิดเพลินกับความสมบูรณ์แบบเช่นนี้ได้ หรือเพราะเกิดจากคริสตัลสีม่วงงั้นหรือ สวีชิงพึมพำนั่งบนกิ่งไม้จ้องมองท้องฟ้าด้วยความงุนงง หลังจากนั้นไม่นานเขาก็สัมผัสคริสตัลสีม่วงบนหน้าอกของเขา และเงียบไปครู่หนึ่งเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นเขาก็ระงับความสงสัยทั้งหมดในใจ ร่างของเขาสั่นไหวและเขาก็เดินเข้าไปในป่าต่อไป แต่ก็เป็นเพียงหนึ่งในอันตรายมากมายในพื้นที่หวงห้าม ระหว่างทางสวีชิงยังคงพบกับวิกฤตบางอย่าง ตัวอย่างเช่นในขณะนี้เขาเห็นหมีแปลกประหลาดสองตัวที่มีรัศมีต่อสู้เหนือกว่าหัวหน้าทีมเล่ บนหลังหมีชนิดนี้มีแมงมุมตัวใหญ่สีสันสดใสจริงๆเส้นใยจำนวนนับไม่ถ้วนออกมาจากช่องท้องของแมงมุมและแทรกซึมเข้าไปในร่างกายของหมีราวกับว่ามันกำลังจัดการกับเหยื่อ สิ่งนี้ทำให้หมีโมโหและดุร้ายทันที และมันคงคิดว่าจะสลัดแมงมุมออกจากหลังของมันในขณะที่หมีสูญเสียการควบคุมตัวเองแล้วมันก็วิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ต้นไม้ถูกพวกมันบดขยี้โดยตรงและหากพวกมันเจอสัตว์กลายพันธุ์ตัวอื่นขวาง พวกมันจะถูกชนขาดครึ่งทันทีความโหดร้ายนั้นชัดเจนมาก หากไม่ใช่เพราะพวกมันกำลังไล่ล่าตามเสือตัวหนึ่งและไม่ได้สนใจสวีชิง ไม่เช่นนั้นมันคงเป็นอันตรายอย่างยิ่ง และอันตรายจากเขตหวงห้ามยังไม่หมดเพียงเท่านี้ หนึ่งชั่วโมงต่อมาสวีชิงอยู่ในร่มเงาของต้นไม้และเมื่อเขามองไปรอบๆอย่างระมัดระวังเขาเห็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ควรปรากฏในป่าจากระยะไกล มันเป็นแมงกะพรุนที่ร่างกายปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง และตัวของมันใหญ่เท่าภูเขา มันเปล่งแสงจางๆไปทั่วตัวลอยอยู่กลางอากาศเหนือพื้นที่หวงห้าม ร่างกายที่โปร่งแสงถูกแสงแดดส่องทะลุ และเห็นได้ว่ามีซากศพของสัตว์ร้ายกลายพันธุ์จำนวนนับไม่ถ้วนที่กำลังถูกย่อยอยู่ข้างใน หนวดจำนวนมากกระพือและแต่ละหนวดปกคลุมด้วยดวงตาที่แปลกประหลาด แต่ดวงตาเหล่านี้ส่วนใหญ่ปิดและไม่เปิด ในขณะนี้มันกำลังบินไปยังส่วนลึกของเขตหวงห้ามอย่างสบายๆทันทีที่มันผ่านจุดไหนป่าด้านล่างจะกลายเป็นน้ำแข็งในทันทีและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดไม่สามารถรอดพ้นจากภัยพิบัติอันหนาวเหน็บได้ รัศมีของมันแข็งแกร่งมากจนเกินกว่าสวีชิงจะรับได้ ในความรู้สึกของสวีชิงแม้แต่หมีสองตัวก็ยังอ่อนแออย่างยิ่งต่อหน้าแมงกะพรุนตัวนี้ แม้แต่เพียงแค่มองจากระยะไกลในขณะนี้ ร่างกายของสวีชิงก็แข็งทื่อและวิกฤตที่รุนแรงก็ปรากฏขึ้นจากส่วนลึกของจิตวิญญาณของเขา จนกระทั่งแมงกะพรุนหายไปสวีชิงถึงปล่อยลมหายใจออกมาได้ และมองไปยังพื้นที่ป่าที่กลายเป็นน้ำแข็งในระยะไกลอย่างตั้งใจ มันเหมือนกับเส้นตรงที่แผ่ลึกเข้าไปในส่วนลึก ถ้าทิศทางของแมงกะพรุนมาที่ฉันจะทำยังไง สวีชิงสูดลมหายใจลึกๆ เขาเข้าใจว่าในป่าต้องห้ามที่อันตรายแห่งนี้ เนื่องจากเขาสามารถขจัดสิ่งแปลกปลอมได้โดยเงาของเขาเองดูดกลืนเข้าไป เขาจึงมีข้อได้เปรียบบางอย่างเหนือคนอื่นๆ แต่ดูเหมือนว่าข้อได้เปรียบนี้ตอนนี้ทำให้เขาอยู่ในเขตหวงห้ามได้นานขึ้นเท่านั้น ถ้าวันหนึ่งฉันแข็งแกร่งขึ้นถึงเวลานั้นความได้เปรียบนี้จะขยายใหญ่ขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อสวีชิงเริ่มเคลื่อนไหวสักพักเขาก็ระมัดระวังมากขึ้นในพื้นที่หวงห้าม เมื่อเวลาผ่านไปและในไม่ช้าพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า เหลือเพียงแสงริบหรี่ของพระอาทิตย์สะท้อนขอบฟ้าเท่านั้นที่ส่องแสง ในเวลานี้เสียงคำรามเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆจากบริเวณป่ารอบๆสวีชิงซึ่งควบฝีเท้ามุ่งหน้าไปประเมินตำแหน่งของแผนที่อย่างเงียบๆโดยรู้ว่าหากเขาเดินทางตลอดทั้งคืนเขาควรจะสามารถออกจากพื้นที่หวงห้ามได้ก่อนรุ่งสาง และในขณะที่เขากำลังคิดว่าเขาต้องการที่จะเดินในตอนกลางคืนหรือไม่ ทันใดนั้นก็มีเสียงคำรามจากป่าที่ห่างไกลพร้อมกับเสียงกรีดร้องที่เกือบจะเหมือนเสียงโหยหวน เสียงนั้นช่างคุ้นเคยยิ่งนัก ผีร้าย สวีชิงหรี่ตาและจำเสียงได้ เขากระโดดพุ่งไปทันทีและเข้าใกล้อย่างระมัดระวัง ร่างผอมๆของเขาว่องไวและซ่อนตัวอยู่ในป่าทำให้ยากต่อการพบเห็น หลังจากนั้นไม่นานเขาก็มาถึงที่ที่ได้ยินเสียงคำราม และเขาซ่อนตัวอยู่ในร่มไม้และเห็นศพหกหรือเจ็ดศพด้านล่าง หนึ่งในนั้น เป็นผีร้าย ทั้งตัวของเขาเป็นสีดำและสีม่วง เขากลายพันธุ์อย่างเห็นได้ชัดร่างกายของเขาถูกแยกออกจากกันและความตายของเขาช่างน่าสังเวชยิ่งนัก โล่เหล็กกล้าไร้สนิมขนาดใหญ่ยังแตกออกเป็นสองชิ้นชิ้นหนึ่งใหญ่และอีกชิ้นเล็กกระบองก็กระจัดกระจายอยู่ข้างๆเปื้อนไปด้วยเลือด เห็นได้ชัดว่าเขาพยายามอย่างดีที่สุดในช่วงชีวิตของเขา และตายไปพร้อมกับคู่ต่อสู้ของเขาในขณะที่จะกลายพันธุ์ สวีชิงเงียบทันใดในใจก็รู้สึกหดหู่อ้างว้างและเห็นไม่ไกลหัวหน้าทีมเล่ได้ถูกกลุ่มคนห้าคนปิดล้อมเขาไว้ ร่างกายของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียว และเขากำลังอ่อนแอลงและกำลังจะกลายพันธุ์อีกคน ฉากนี้ทำให้สวีชิงหยุดถือแท่งเหล็กไว้ในมือแน่นและเจตนาสังหารในดวงตาของเขาก็ปะทุขึ้นมาทันที